เวลาทำอาหารเรามีความสุขหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์เทคโนพลัสเองอ่ะอยากจะโปรโมทว่าเอ๊ะห้องครัวมันควรจะเป็นห้องของความสนุกของการที่คนในบ้านได้มา
ค่ะ
enjoy ร่วมกันนะครับแล้วก็ผ่านรายการของคุณเอมมี่เราได้เห็นภาพนั้นได้เห็น feel นั้นนะครับก็เลยตัดสินใจเรียนเชิญคุณเอมมี่มาเป็น guest ของเราในวันนี้ครับ
มาสร้างให้เห็นถึงความสนุกในการใช้เครื่องครัวของทางเทคโนพลัสในวันนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะคุณเอมี่ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือมี่ว่าห้องครัวมันไม่ใช่พื้นที่ทำอาหารอย่างเดียวคือมันเป็นห้องที่หนึ่งคือเป็นห้องที่มี่อยู่แทบจะมากที่สุดในบ้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันคือการทำอาหารเป็นช่วงเวลาที่ได้
ค่ะ
spend time กับครอบครัว แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่แบบคือถ้าเราไม่สนุก
แรกเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณกฤตนันท์ช่วยนำขนมปังนะคะเทใส่
ค่ะ ได้ค่ะ เทได้เลย
ได้เลยนะครับอันนี้นะครับ
หมูใช่ค่ะเทลงไปบนหมูได้
ใช่
แค่ไหนดีครับ
เลย ใช่ค่ะ
จริงๆเราก็ตวงมาแล้วเนาะ
ตรงมาแล้วค่ะตรงมาแล้วสามารถ
หมดเลยนะครับ
ใส่
แต่ว่าอันนี้น่าจะ
ให้คุณเอมี่ช่วยกะละกันว่าโอเคไหม
ที่เราดู ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
แค่นี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณกฤตนันท์นำถั่วนะคะตัวถั่วมาให้ทางคุณเอมี่ช่วยเราช่วยกันคลุกนะคะเรามีเมนูขึ้นให้นะคะบนหลังจอเผื่อท่านใดอยากจะเอากลับไปทำตามที่บ้านทำได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่ถั่วลงไปได้เลยนะคะ โอเค
ซึ่งเมนูนี้ไม่ยากค่ะสามารถทำตามได้
เดี๋ยวเราใส่ไข่นะคะ
ทำด้วยไข่นะคะ
ไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟองแล้วก็จะ
ทีนี้พอมันมีของเหลวมันก็จะเริ่มเกาะแล้วนะคะแล้วก็จะมี
เริ่มเกาะเริ่มติด นะคะ
นมเนี่ยนะคะ
นมข้นจืดนะคะ ใส่ลงไปคุณเอมี่คะปกติแล้วเวลาอยู่ที่บ้านเห็นเวลาลงคลิปเนี่ยคือสนุกมากในแต่ละรอบเตรียมวัตถุดิบเองทั้งหมดเลยไหมคะ
เตรียมเองหมดเลยค่ะ
โอ้
คือมันด้วยความที่เป็นรายการเราอะค่ะเราก็เลยต้องเลือกเมนูเองเพราะว่าเราจะรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าเราแบบมีคนอื่นมาช่วยเราเราก็จะแบบพอมันไม่ถนัดหรือมันไม่เคยทำความมั่นใจในการทำก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณซีก็ไม่จะเป็นคนที่กินได้ทุกอย่าง
<laughs> เราจะรู้ดีที่สุด
เขาก็ค่อนข้างที่จะเลือกต่อไปก็จะใส่พวกเครื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรียกป้าทีนี่แบบ <laughs> โอแอนตี้พอ
เอามองกลางมองกลาง มองกลางค่ะแม่ ให้กำลัง
เอาสีไหนไปอ่ะพี่เอาสีไหนไป